เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมมา part 2นะครับของกิจกรรมนะครับเฉลิมฉลองครบรอบ 7 ปีนะครับผมมาแล้วนะครับซึ่งเป็นการ EZA นะครับผมตัวละครนะครับในภาค Movie Hero นะครับแล้วก็ GT Hero นั่นเองนะครับต้องบอกว่า 2 ภาคนี้กำลังมาแรงเหลือเกินนะครับไม่ปล่อยให้เราเหงานะครับก็จริงๆก็เหงาไปอยู่พักหนึ่งเนาะแต่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหไม่คิดนะว่าจะเป็นทางด้านของโกคูก็อดตัวนี้นะครับได้ EZA นะครับจริงๆผมคาดหวังว่ามันน่าจะเป็นทางด้านของ โกจิต้ากับโบลี่มากกว่าไงหวยมาออกที่โกคูตัวนี้วะอันนี้ก็งงเลยทีนี้แทนที่จะไป EZA ตัวของโบลี่สีเหลืองกับโกจิต้ามากกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรมาดูความสามารถที่ทำการอัปเกรดหลังจากที่ EZA ต้องบอกเลยว่าความสามารถโคตรโหดเลยนะครับโอเค มาดูความสามารถของโกคูก็อดก่อนนะครับตัวแรกก็จะนำตัวดีสีเขียวนะครับ คลิบวก3 HP Attack and Defense บวก 130% โอเคเลยนะไปนำในUltimate Clash Battle ได้นะครับผมแล้วก็จะทำการ stack พลังป้องกัน 30% แล้วก็ทำการ seal ท่าไม่ตายด้วยค่อนข้างที่จะดีโคตรๆเลยนะครับผม Passive Skill โอ้โห คือเห็น Passive Skill นี้ต้องบอกเลยว่าโหดเหี้ยมมากนะครับด้วยมาถึงว่าตัวเองตั้งต้นมาที่ 150% นะครับทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันรวมถึงบวกคีมาอีกแถม ความสามารถสุดเทพของโกคูตัวเนี้ยจริงๆอ่ะผมอ่ะอยากให้โกคูตัวนี้มาอยู่ในทีมของตัว 7 ปีมากเลยไม่คิดว่ามัน EZA พอมัน EZA เสร็จใช่ไหมผมมองว่ามันเป็นตัวที่เติมเต็มให้กับทีม โกคูและป่าเบร่างก๊อต7 ปีมากๆเลยด้วยความสามารถในการที่จะเปลี่ยนลูกแก้วสีอะไรก็ได้นะครับเป็นลูกแก้วรุ้งโอ้โห มันใช่เลยมันคือตัว support ที่ดีมากๆของทีมนั้นเลยนะครับมันมาแล้วครับโกคูตัวนี้ต้องมีอยู่ในทีมนะใครมีผมแนะนำให้ปั้นเลยตัวนี้ต้องมีในทีมนั้นเลยนะครับผมเป็นตัวเปลี่ยนลูกแก้วนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่มีโกคู GT เบจิต้า GT ไอตัวนี้แหละทีเด็ดเลยนะครับแล้วก็ จะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 7% นะครับต่อลูกแก้วที่เก็บได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเก็บลูกแก้วไม่ได้แต่ ถ้าเกิดเราเก็บลูกแก้วสีรุ้งมากกว่า 2 ลูกนะครับจะบวก Attack and Defense ไปเลย 77% นั่นเองครับโอ้โหคือบวกปกติก็บวกลูกแก้วธรรมดาอยู่แล้วนะ 7% แต่ถ้าเกิดเราเก็บเป็นลูกแก้วสีรุ้งเพียงแค่ 2 ลูกหรือมากกว่านะครับจะบวก Attack and Defense ไปเลย 77% นะครับทำให้ stack ของตัวเองค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็โหดเหี้ยมมากนะครับเป็นทั้งตัว nuke ก็ได้เพราะมัน Attack ตามลูกแก้วไงแต่ก็ nuke ไม่ค่อยแรงมาแค่ 7% เองนะครับผมก็ไม่เป็นไรความสามารถที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งและโคตรดีของโกคูตัวนี้คือจริงๆมันก็ดีตั้งแต่ตัวที่แล้วนะ ดีตั้งแต่ที่ยังไม่ EZA เลยนะคือจะทำการลด damage ที่ได้รับลง 77% นะครับผมแต่ก่อนมันแค่ Movie Boss นะครับตอนนี้เจอ ประเภทเพียวไซยันก็จะทำการลด damage ที่ได้รับลงแล้วจะทำให้ตัวของมันอ่ะค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลยทีนี้จะเอาไปเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับโกคู God ตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าโหดเหี้ยมแล้วก็น่าใช้ขึ้นมาแบบโคตรๆเลยนะครับผมทีมที่แนะนำให้ลงใช่ไหมก็ยังคงที่จะแนะนำให้ลงเป็นลูกทีมของ 7 ปีนั่นแหละมันคือสุดยอดตัว support ที่ดีจริงๆไม่ต้อง sup ก็ได้นะมันเป็นตัว damage ได้เหมือนกันนะค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆนะครับผมเลี้ยวเอา God ไปได้คือไปได้ทุกที่แล้วนะครับสำหรับโกคูตัวนี้นะครับก็มีปุ๋ยให้ฟาร์มด้วยนะครับอยู่ที่ว่าเราจะขยันขนาดไหนในการฟาร์มนะก็ไปฟาร์มกันได้นะครับสำหรับโกคูตัวนี้แต่จริงๆเราไปฟาร์มซูเปอร์ไซย่าธรรมดาก็ได้นะ <laughs> นะครับผมโอเคมาดูตัวต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปนะครับเรามาให้คะแนนตัวนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเรามา preview skill ของมันใช่ไหมก่อนที่จะไปเล่นจริงนะเพราะตัวมาวันที่10นะครับสำหรับโกคู God ตัวนี้นะครับผมให้คะแนนไปเลยนะเต็ม10นะครับผมให้ในส่วนของตัวมันเองนะผมให้ไปถึง9เลยนะไม่อยากให้10นะผมชอบในความสามารถในการเปลี่ยนลูกแก้วมากๆเลยแล้วก็ตั้งต้นพลังโจมตีและพลังป้องกันค่อนข้างที่จะเยอะแถมตัวละครตัวนี้เราผมเก็บได้ลุงด้วยไงก็คิดว่าจะน่าจะดึงศักยภาพของมันออกมาได้เต็มที่นะครับเป็นการ EZA ที่ต้องบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับปกติร่างเดิมของมันก็โอเคอยู่แล้วนะคือคราวนี้บวก stack ค่อนข้างเยอะแถมมีการ stack พลังป้องกันด้วยก็จะทำให้ตัวมันค่อนข้างที่จะถึกมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับผมโอเคมาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับผมทางด้านของซูเปอร์ไซย่า God เบจิต้านั่นเองนะครับซึ่งออกมาพร้อมโกคูนะครับแล้วก็น่าจะแข็งแกร่งไม่ต่างกันเลยนะครับสำหรับป๋าเบตัวนี้นะครับก็ เหมือนเดิมนะคือจะนำประเภทสีแดงซูเปอร์นะเป็นประเภทตัวดีสีแดงนะครับเหมือนกับโกคูเมื่อกี้เลยแต่ตัวของป๋าเบนะครับจัด stack พลังโจมตีแทนนะครับซึ่ง stack ไปได้เลย 99 turn นะครับแถม stack เยอะด้วยนะ 50% คล้ายๆเป็นตัว damage นั่นแหละนะครับผมแล้วก็คิบวก3 Attack and Defense บวก 150% ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนทางด้านโกคูเลยนะแต่สิ่งที่ <laughs> ผมมองว่าว้าวมากๆเลยก็คือ มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะ guard all attack นั่นเองก็คือตัวมันสามารถที่จะเป็นตัวแท้งได้เหมือนกันนะครับในกรณีที่การ์ดติดนะครับก็ไปลุ้นเอานะแต่ก็คือดีแล้วนะฮะนี่คือสิ่งที่ดีนะคืออย่างน้อยมัน high อ่ะมันก็มีโอกาสที่จะป้องกันได้นะครับทำให้เราพอจะไว้วางใจได้นะครับถ้าเกิดเอาป่าเบไปลงไปรับตีเนี่ยยังพอมีโอกาสที่จะติดบล็อกไงครับผม และที่สำคัญนะครับผมป่าเบตัวนี้ ยิ่งถึกเข้าไปอีกด้วยความสามารถที่ถ้าตัวเองโดนกระทืบนะครับ ตัวเองจะได้รับพลังโจมตีและพลังป้องกัน 77% นาน 3 turn นั่นเองนะครับหลังจากที่ตัวเองโดนโจมตีโอ้โหโคตรโหดนะครับผมแล้วก็มีโอกาสปานกลางนะครับผมที่จะทำการยิงถ้าไม่ตายซ้ำอีก 1 รอบพร้อมทั้งมีโอกาสที่จะ stun ถึง 70% นะครับเมื่อเจอกับศัตรูที่เป็น Movie Boss หรือเพียวไซย่านั่นเองค่อนข้างที่จะโหด มากๆเลยสำหรับป่าเบตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ไป support ให้กับทีมของ 7 ปีตัวใหม่จริงๆไม่ต้อง support หรอกแม่งคือตัวเก่งเลยแถมเป็นตัว damage stack damage ได้นะครับผมแนะนำตัวนี้ ถ้าใครจะอัพแนะนำให้อัพคิไปเลยครับเพราะว่าตัวเขามีความสามารถที่จะติด ตีเบิ้ลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอัพไปทางคิมิดด้ามเลยก็ได้ก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันแรงอยู่แล้วอ่ะนะครับเราไม่มันเบิ้ลอยู่แล้วแล้วก็ไปอัพคิซะให้มันนะครับโอเคเอาง่ายคือป่าเบกับโกคูทำออกมาได้ดีนะทั้งสองตัวนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่9เต็ม10เลยนะ EZA มาได้น่าใช้งานมากๆนะครับสำหรับ2ตัวนี้ไม่มีที่ติเลยนะครับผมสำหรับป่าเบตัวนี้นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับนั่นก็คือการมาของ โกจิต้า4สีเขียวที่ทุกคนผมคิดว่าทุกคนน่าจะรอการปรากฏตัวของเขามานานมากรวมถึงผมด้วยนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เราอยากให้มัน EZA ตั้งนานแล้วแล้วคราวนี้ทางด้านลุงบันไม่ทำให้เราผิดหวังครับด้วยความสามารถในการ EZA ผมบอกเลยว่าเขากลับมาแล้วครับ <laughs> เขากลับมาแล้วครับผมสำหรับโกจิต้าตัวนี้นะครับสุดยอดตัวละครได้กลับมาแล้วครับตำนานนะกลับมาแล้วครับผมนำฟิวชั่นนะครับถึง 170% เลยนะโคตรเยอะเลยนะแล้วก็นำสีเขียวทุกประเภทนะครับคีบวก3 Attack Defense บวก 100% นะครับซึ่งตัวนี้ผมมองว่า ยังไม่เท่าไหร่นะเพราะแต่ฟิวชั่นในนำเยอะโคตรเลยนะครับก็คือมันกลับมาเลยจริงๆนะครับถ้าไม่ตายอันนี้ทีเด็ดเลยนะครับผมอันดูอันก่อนก่อนอ๋อโอเคอันก่อนก็ stack เหมือนกันเนาะ EZA เสร็จนะครับก็ยังคงที่จะ stack พลังโจมตีและพลังป้องกันก่อน1 turn นะแล้วทำการลดพลังป้องกันของศัตรูลงด้วย 50% 3 turn นั่นเองครับแต่สิ่งที่ว้าวโคตรๆเลยนั่นคือ Attack and Defense บวก 150 นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการนะครับ เขาจะไม่เป็นตัวที่เปราะบางอีกแล้วนะครับเพื่อนๆจะไม่มีคำว่าเปราะบางอีกแล้วนะครับสำหรับโกจิต้าตัวนี้นะครับ stack พลังป้องกันเยอะมากๆเลยนะครับพลังโจมตีก็เยอะด้วยนั่นเองแถมตัวศัตรูนะครับประเภทตัวร้ายนะครับจะได้รับ Attack and Defense ลบไปถึง 20% 20% นี่ถือว่าเยอะนะลบไปเยอะโคตรๆเลยนะเหมาะกับด่าน X เหมาะกับด่านอะไร Super Battle Road ที่เป็นตัวร้ายอ่ะเอาโกจิต้าตัวนี้ลงไปจะโคตรดีเลยนะครับแล้วก็ความสามารถสุดเทพนะคือมีโอกาส 50% นะครับผมที่จะตีเข้าทะลุทุกสีนั่นเองนะครับผมอันนี้ค่อนข้างที่จะดีและเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเอกลักษณ์ของทางโกจิต้าอยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็จะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกัน 25% นะครับตลอด 5 turn นะครับที่ทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายนั่นเองนะครับเพิ่ม stack สูงสุด 50% นะครับก็จะการันตีไปเลยว่า โกจิต้าตัวนี้นะครับสามารถ boost stack ตัวเองได้ถึง 200% เลยนั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสเหมือนเดิมเกรดโอ้โหรอบนี้เกรดเลยนะเฮ้ยอันเก่าก็เกรดหรือเปล่าวะ อันเก่าก็เกรดนะอันนี้ก็ยังคงความสามารถสุดเมฆก็คือการเคาน์เตอร์ท่าไม้ตายนั่นเองครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการ EZA มาได้แบบโหดเหี้ยมมากๆเลยอันนี้คือบอกเลยว่าโหดแล้วก็น่าเล่นขึ้นเยอะแล้วก็จะเติมเต็ม ทีมให้กับ โกจิต้า4 LR โกจิต้า4 7 ปีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับโกจิต้าตัวนี้ก็แน่นอนครับว่าคะแนนนี้ก็จะให้ไปเลย9นะไม่ขอให้10แล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะเก่งเวอร์ไปให้9ไปเลยครับเพราะจริงๆให้10ก็ไม่แปลกปะเพราะว่า ก่อนที่มันยังไม่ EZA แม่งอย่างกากเลยดูดินี่คือยังไม่ EZA นะคือมึงไม่คิดจะป้องกันตัวเองเลยนะครับเป็นถึงตัวโกจิต้าแท้นะครับไม่มีการ stack พลังป้องกันอะไรให้กับตัวเองทั้งสิ้นเลยครับตัวเองเบาย่องเลยครับโดนทีก็น่าจะไปเกิดเป็นดาวเลยครับแต่หลังจากที่ EZA แล้วนะครับโอ้โหแม่เจ้านะครับ 150% นะครับโอ้โหโหดเลยถ้าบอกว่าเป็นการพัฒนาที่ดีโคตรๆเลยนะฮะสำหรับโกจิต้าตัวนี้นั่นเองครับผม เอาเลยครับผมเรามาถึงตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่ได้รับการ EZA แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดโกจิต้าได้แล้วครับโอเมก้าเชนลอนก็ต้องมานะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าโหดเหี้ยมเหมือนเดิมเลยครับผมมองโอเมก้าเชนลอนนี่ทีเด็ดเลยนะสำหรับผมใช้ได้เลยนะ นำชาโดว์ดากอนเหมือนเดิมเลยเหมือนกับโกจิต้าตัวเมื่อกี้เลยถึง 170% เลยนะครับแถมความสามารถผมมองว่าอันนี้มันเพิ่มมาปะตัวเก่าตัวเก่าไม่ stack นะครับตัวใหม่ stack พลังป้องกันให้เราแล้วนะครับเท่ากับว่าตัวมันก็จะเพิ่มความถึกให้กับตัวเองขึ้นมาอีกนะครับความสามารถ passive นะครับเหมือนเดิมเลยยืนพื้น 150% นะครับแถม ตัวละครทุกประเภท Attack and Defense ลบไปเลยนะครับ 20% ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับอันนี้คือโหดเลยนะตัวละครทุกตัวเลยนะครับไม่แบ่งแยกนะครับลบไปเลย 20% นะครับแล้วก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 10% ต่อการโจมตีนะครับสูงสุด 70% นะครับโอ้ค่อนข้างที่จะ stack ค่อนข้างที่จะบวกเยอะนะครับผมบวกไปเท่าไหร่ล่ะ200 กว่าหรือ220 ได้เลยนะครับแถมมีโอกาสที่จะตีติดเป็นท่าไม้ตายนะครับ medium ถึง 30% นั่นเองนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ อัพคิมิดด้ามนะครับสำหรับผมมองว่าอัพคิมิดด้ามเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับไม่มีเหตุผลอื่นแล้วนะครับที่คุณจะต้องอัพตีเบิลเพราะว่าตัวละครมันตีเบิลอยู่แล้วนะครับผมก็แนะนำให้อัพคริไปเลยนะครับสำหรับโอเมก้าเชนลอนตัวนี้ต้องบอกว่า EZA มาก็เหมือนกับโกจิต้าเมื่อกี้เลยโหด ไม่มีที่ตินะครับต้องการอยู่แล้วตัวอย่างนี้นะครับให้นึกถ้าเกิดโอเมก้าเชลอนประมาณไหนประมาณให้นึกถึงทางด้านของคูลเลอร์และการสีเหลืองนะครับแต่โอเมก้าเชลอนก็จะมีความสามารถในการที่จะ stack พลังป้องกันได้ก็จะค่อนข้างที่จะถึกนะครับเข้าไปอีกนะครับด้วยความสามารถของตัวเองก็โหมันโหดอยู่แล้วอะแต่รู้สึกว่าผมจะเปิดได้น้อยมากเลยนะครับสำหรับโอเมก้านะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าการให้คะแนนผมให้9ไปเลยนะเพราะว่ามีการพัฒนาจากตัวเก่าแบบเห็นได้ชัดโคตรเลยนะครับสำหรับโอเมก้าตัวนี้นะครับโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนต้องบอกว่าการ เฉลิมฉลอง part 2นะครับเป็นการ EZA ตัวละครเก่ากลับมาได้ค่อนข้างที่จะโหดนะครับแล้วก็ดีโคตรเลยโดยเฉพาะไอ้โกจิต้าตัวนี้นะผมมองว่าแม่งว้าวนะครับอาจจะไม่ได้ว้าวหรือแบบอะไรขนาดนั้นแต่ด้วยความสามารถที่มัน มันแบบมันเป็นตำนานอะ <laughs> เข้าใจคำว่าตำนานไหมตำนานอะมันกลับมาเว้ยมันกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้น้อยหน้าตัวเก่าๆตัวใหม่เลยนะครับคือแบบ stat สูงนะครับใช้ได้เลยผมชอบมากเลยนะสำหรับโกจิต้าตัวนี้นะครับผมก็โอเคนะครับนี่คือการอัปเดตตัวละคร EZA นะฮะที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะจริงๆแม่งวันที่10ก็เข้ามาแล้วนะครับผมก็อีกไม่นานนะครับก็คิดว่าน่าจะมีการ live stream สด ในการที่จะฟาร์ม EZA นะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าหลังจากที่ตัวละครพวกนี้ EZA ไปแล้วจะโหดขนาดไหนนะครับน่าจะมี stream นะถ้าผมไม่ติดอะไรนะครับผมโอเคนะครับผมนี่คือการ preview skill ตัวละครนะครับ ที่ได้รับการ EZA ถึง 4 ตัวละครด้วยกันนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าถูกใจเพื่อนๆไหมผมแม่งโคตรถูกใจเลยนะแล้วก็คิดว่า LR Part 2 จะตามมาอย่างแน่นอนนะครับอีกไม่นานแล้วนะครับผมว่า LR Part 2 นี่คือ น่าจะ ขอเป็น LR โบลี่กับ LR Omega เชลอนได้ไหมผมขอเลย2ตัวนี้ขอให้มาเหอะมันต้องมาแล้วว่ะจังหวะนี้นะครับผมแต่ก็อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับเป็น LR J Feed ไหมเพราะว่ามันก็มีบทในส่วนของภาพ movie บอสไอ้ movie hero อะไรก็ต้องมาดูกันนะว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับแต่ผมอยากให้เป็น LR Omega เชนลอนกับ LR โบลี่มากๆเลยเพราะว่าตัวดีมาถึง2ตัวแล้วนะขอตัวร้ายมามั่งดิให้มันแบบกบกันหน่อยอ่ะเนาะมันจะได้แบบ สนุกคือผมเตรียมเพชรรอไว้แล้วไอ้ LR Part 2เนี่ยมึงมาเหอะขอให้เป็นตัวที่ว้าวแล้วกันไม่เอาตัวแบบกากๆตัวแบบ support ไม่เอานะไม่เอานะคือถ้าเราจำได้6ปีมันจะเอาตัว support มาแต่ผมขอไม่เอาแล้วกันนะครับรอบนี้ขอเป็นตัวเป้งๆเลยเป็นบอสมาเลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบนะครับถ้าเกิดชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม